ที่นี่โรงเรียนฝึกอาชีพกทม.ดินแดน1เปิดสอนวิชาชีพหลายสาขา เช่น ตัดต่อวิดีโอ ทำเว็บไซต์ ทำอาหารและชงกาแฟ และอีกมากมาย
อันนี้ดีนะคะ
มีภาษาต่างๆให้เราเรียน
เวลาเราจะขอตัวเขากลับเนี่ยเวลาใครมาคุยกับเรานานๆเนี่ย
เช่น
แทนที่เราจะบอกว่า
ภาษา
ไปละเธอชวนฉันคุย
อัง กฤษ
กลายเป็นว่า อย่าปล่อยให้ฉันเนี่ย
If you come to study in here, I guarantee you can speak
เธอ เป็น คนพูดเองอะนะคะ
English
I won't keep you any longer ฉันจะไม่เก็บเธอไว้นาน
because teacher
ละนะคะ
is good and accent of the teacher okay is good.
I better get going ทำไม คะฉันต้องไปแล้วนะคะฉันต้องไปแล้วแต่ที่ว่าคนจริงๆใครเก็บนานคะไอ้นักทัวร์ไอ้ทัวร์นี่แหละเอ๊ะนักท่องเที่ยวเก็บเรานานใช่ไหมแต่นี่บอกว่าอย่าปล่อยฉันเก็บเธอนานนะคะนะ I อะไรนะ I better get going ฉันต้องไปละนะคะ Hope to see you again sometime นะหวังว่าจะเจอเธอสักวันใดวันหนึ่งในอนาคต sometime ตัวเนี้ยแปลว่าวันใดวันหนึ่งในอนาคตนะคะ
ここは日本語教室。もしあなたはここで日本語を勉強します。あなたの日本語上手です。这是那中文就是我听说这里老师很好。如果你来这里学中文我想你可以说中文。好的。